ฮะ เจ้าลูกสิงโตสีทองนี่นาพ่อแม่แกอยู่ไหนอะ ฮะ
โอ้
ความทรงจำ
ใช่
มีจริงเหรอ
มันมีจริงครับ
สิงโตแล้วก็ยีราฟ
โดเรมอน
โอ้
สิ่งที่คุณไปทำที่บอกว่าเป็นนักอะไรนะสื่อสารวิทยาศาสตร์
ใช่
แปลว่าอะไรฮะ
นักสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยง่ายๆคือล่าม นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคุยกันเขาจะมีภาษาของเขาภาษาวิทยาศาสตร์
ครับ
คนทั่วไปจะมองว่าเป็นภาษาต่างดาว
อ่า
รู้เรื่อง
อ่า
เราเนี่ยเป็นล่ามที่เข้าใจทั้งภาษาวิทยาศาสตร์แล้วภาษาที่คนทั่วไปเขาใช้
อ่า
เราก็แปลให้คนทั่วไปฟังรู้เรื่อง
งาน
ผมรู้ว่าใครช่วยเราจัดการได้
หวัดดีสกาย ฉันพร้อมทำภารกิจพิทักษ์โลกแล้วล่ะ
ดีใจที่ได้ยินเจ็ตมีสายโทรเข้าจากเคนยา หวัดดีซูเปอร์วิงส์ฉันชื่อจอยมาจากกรุงไนโรบีเคนยามีฝูงสัตว์หลุดออกมาจากอุทยานแห่งชาตินายช่วยต้อนพวกมันกลับไปได้ไหม
ย่อมได้อยู่แล้วล่ะจอย เดี๋ยวฉันจะส่งพัสดุที่เหมาะกับนายไปให้
ขอบใจซูเปอร์วิงส์แล้วเจอกันนะ จุดที่สวยงามแล้วก็หนาวเย็นที่นั่นมีจิ้งจอกหิมะอยู่ใกล้ธารน้ำแข็ง ธารน้ำแข็งคือลำธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่กลายเป็นน้ำแข็งมาหลายพันปี
อาหารเกรดเอกันยังไงล่ะ เราต้องปรุงแต่งราวกับบรรเลงบทเพลง จัดจานให้เหมือนกับอาหารเด็กน้อยเกรดเอ รับประทานให้กับเหมือนดังเต้นบัลเล่ต์กินก็ทานอย่างไร้มารยาทฉันจะลบล้าง
แข็งขนาดใหญ่ที่กลายเป็นน้ำแข็งมาหลายพันปีแต่ปัจจุบันเป็นเพราะภาวะโลกร้อนโลกจึงร้อนขึ้นเรื่อยๆและธารน้ำแข็งก็เริ่มละลายการช่วยเกียร์และคณะทัวร์เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์อย่างจิ้งจอกหิมะถือเป็นเกียรติแก่ตรอมเตรียมพัสดุได้เลย
เอาละมาเตรียมพัสดุกันเลย สิ่งที่จอยต้องใช้คือแท็บเล็ตสำหรับสื่อสารกับซูเปอร์เพชรเปิดการใช้งานเครื่องพิมพ์บรรจุภัณฑ์